นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับผมโอ้โห นี่ฮะ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอ้โหนี่คือนี่ไม่ใช่เมืองนอกนี่ไม่ใช่ ต่างประเทศนะครับผมนี่คือ ไทยแลนด์พี่น้องโอ้มองไปข้างหน้าก็จะเป็น เนี่ยคือรถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้องเบิ่งเอาครับโอ้โห ดีครับ พี่น้อง ว้าว รถไฟฟ้าวิ่งอยู่บนท้องถนนพี่น้องนะครับ นี่ฮะ เสียงก็สีดังๆเลยเด้อจักหน่อยครับพี่น้องนะขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ เสียงล่มแน่ครับเสียงรถแน่นะพี่น้องเนาะ บ่าวผู้ไทยก็บ่ได้ถือไม้มาพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง สำบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับซ่องบ่าว ผู้ไทยฝั่งลาวคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวจะมาอัปเดตความเจริญของเมืองไทยคือเก่านะพี่น้องเนาะนั่นก็คืออยู่ที่สะพานตากสินนะครับผม บ่าวผู้ไทยจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ทางบ้านได้รับส้มคือเก่านะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับพี่น้องโอ้โหเบิ่งบรรยากาศ คือ สุดจริงๆอะครับ นี่ครับผม โอ้โห นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับผมโอ้โห นี่ฮะ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอ้โหนี่คือนี่ไม่ใช่เมืองนอกนี่ไม่ใช่ ต่างประเทศนะครับผมนี่คือ ไทยแลนด์พี่น้องโอ้มองไปข้างหน้าก็จะเป็น เอเชียทิศนะครับผมพี่น้องนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม ว้าวพี่น้อง บอกได้เลยว่า คือ วิวหลักล้านพี่น้องนะโอ้โห พี่น้องนะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากเมืองไทยนะครับผมพี่น้องนะ ขอบคุณประเทศไทยนะครับผมที่ให้บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวได้มี แบบนี้นะครับผมได้สัมผัสสิ่งนี้นะครับผมพี่น้องนะได้มาเห็นสิ่งนี้นะครับผม พี่น้อง นี่คือรถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้องเบิ่งเอาครับโอ้โห ดีครับ พี่น้อง ว้าว รถไฟฟ้าวิ่งอยู่บนท้องถนนพี่น้องนะครับ นี่ฮะ เสียงก็สีดังๆเลยเด้อจักหน่อยครับพี่น้องนะขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ เสียงลมแน่ครับเสียงรถแน่นะพี่น้องนะ บ่าวพอได้ก็บ่ได้ถือไม้มาพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง บอกได้เลยว่า คือ ปังสุดๆพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ สุดยอดจริงๆเมืองไทยนะครับผมพี่น้อง โอ้ปังมากปังปังปังพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ นี่ครับเมืองไทยนะพี่น้องนะ ขอบคุณประเทศไทยนะครับผมที่ให้บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวได้เห็นสิ่งนี้นะ ครับผมได้มาสัมผัสเมืองไทยนะครับผมได้มาทำงานเมืองไทยนะครับผมพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม นี่ฮะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe นำเด้อพี่น้องและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวผู้ไทยนะครับผมบ่าวผู้ไทยก็จะมาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมคือเก่านะครับผม เนี่ย เมืองไทย โคตรเจริญพี่น้องเอ๋ยนะครับเมืองอีมุมมานี่ครับ นี่ครับ ตึกนี้น่าจะเป็นตึกต้มยำกุ้งพี่น้องนะนี่ ที่เขาเล่นหนัง ต้มยำกุ้งพี่น้องนี่ครับถ้าว่าผู้ใดจำผิด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องนะ นี่ครับผม เบิ่งความเจริญพี่น้องเบิ่งยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยนี่ครับ บอกได้เลยว่า คือปังสุดๆพี่น้องนะเมืองไทยนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะ ความเจริญความสวยงามก็โอ้โห คือที่หนึ่งพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวก็อยากจะมาเยี่ยมชมนะอยากจะมา สัมผัส บรรยากาศนี่นะครับพี่น้องนะโอ้โหพี่น้องเบิ่งครับ ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะผมมาเที่ยวมา โอ้ เห็นความสะอาดเมืองไทยก็บางคนก็นอนแบบชิวๆพี่น้องเอ้ยนะครับผมนี่ครับเห็นความ นี่ครับ ความเจริญบ่ได้วัดกันที่ตึกนะพี่น้องเนาะแต่ว่า บางคนเพิ่นว่าโอ้ยตึกหลายแบบว่านี่นะพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้พี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนพี่น้องนะ นี่ครับผม แม่น้ำมหาสัจจันนะพี่น้องแม่น้ำมหาสัจจันเด้อครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บอกได้เลยว่า คือสุดคุ้มนะครับผมวิวนี่ครับผมวิวหลักล้านเลยพี่น้องเออ วิวหลักล้านเลยนะพี่น้องนี่ฮะ โหสวยจริงๆนะครับผม สวยเอามากๆเลยนะพี่น้อง บ่าวผู้ไทเห็นทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะ ที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะผมบรรยากาศ สะพานตากสินนะครับผมเนาะ ตากสินมหาราชพี่น้อง เนี่ย นี่แม้รถรถไฟวิ่งอยู่บนท้องถนนพี่น้องเห็นบอครับเห็นบอ นี่ครับพี่น้องนี่ครับผม โอ้ นี่ฮะ นี่บอแมนบงกือเด้อนี่คือรถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง เนี่ย บ่าวผู้ไทก็จะ หมุนกล้องรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับส้มจะๆเลยนะพี่น้อง มองไปข้างล่างก็จะเป็นเรือพี่น้องนี่ เรือโบราณนะพี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้องนี่ก็เรือดินเนอร์นะ เนี่ย นี่เรือดินเนอร์พี่น้องเบิ่ง นี่ เห็นบ่ครับ โอ้โหพี่น้อง เบิ่งครับผม บอกได้เลยว่าคือ สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนี่ครับ บ่าวผู้ไทก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe แล้วก็กด ติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องนะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะของบ่าวผู้ไทนะครับผมพี่น้องนะ สิ่งที่สำคัญก็หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะครับผมฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทด้วยนะครับผมนะบ่าวผู้ไทก็ ทำช่องใหม่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีสวัสดีครับผม